สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม มายคราฟ กันนะจ๊ะ น่าสงสัยครับไอ้นี่คือหน้าหน้าของผมเองเนี่ย อืม นี่คือห้องผมเองนะครับ เป็นไงแสบตาไหม โอเคเล่นเกม Minecraft กันเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอเค ไปครับ เฮ้ยไม่ครับ ที่ไหมครับมาเล่นกันเลย อย่า เย้ โอเคโอเค วับวับ โอเค อะบังไหม บังก็ค่อยจะยิงเล็กเลย โอ้ย เจ็บ ไปอยู่ข้างหลังนะ กระตุกว่ะ อัดไปด้วยเลยมันกระตุก เฮ้ย ไม่ใช่ แป๊บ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 โทษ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 อันนี้อันนี้อันนี้ เออไอ้เชี่ยตก ไม่กระตุกอ่ะ ขอโทษนะครับที่กระตุกนะครับขอขอโทษจริงๆ คือเมื่อก่อนน่ะไม่มีหน้าผมใช่ไหมตอนนี้มีแล้ว เยี่ยม โอ้ย ไก่ จะฆ่ามึง ด้วยดาบไม้เนี่ย มันใส่ ลาม ว้า แกะ ไม่จำเป็น มีอะไรไหม ปิ้งเลยครับ เปิดโหมดกัน เบียเบียบาสาวกุ๊ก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  สกินโอ้โห โอ้คุณนะชอบมากแบบเอ้ยสกิน โอเค สปปิ้ง สปปิ้ง ปวดคออ่ะ ปวดคอชิบหายเลย โอเคอะไรวะดาบโอเค ติดไป เนื้อไก่ ไก่ เผาจิบหายเลย โอเค ทำอะไรดีเอ่ยทอดไหม ปักทอดก่อนไหม โหในบ้านไม่มีทอดเลยเนี่ย ปักตรงนี้ด้วยข้างหลังมีแต่ข้างหน้าก็ไม่มี ปักไว้ ขั้นเทพ ขั้นเทพมากขั้นเทพ ใหญ่ไปไหม ใหญ่ก็ใหญ่ว่ะ เล็กมากใหญ่นิดนึงใหญ่นิดโอเค เฮ้ย โอเคเห็นกันชัดเจนหน้ากระดานเลยไหม อืม แบแบบ้าสาว ทำอะไรต่อวะ กูก็ไม่หิวด้วยกูกินแล้วกัน อยากบอกเธอ ไปหาคนยังตกอยู่ หินไอหินที่ไหนอะทานสิ แก ตายแน่
ข้าวก็ ข้าวพริกก็ได้อุ้ยยากจังเลย ไว้ทั้งหลังบ้าน
หมูช่างแม่ง
ใส่เยอะ
มีฐานไหมอะ ฐานฐานต้นต้นฐานอย่าอย่าตก อืม พอละมาแค่นี้นะ อีมันไส้ ต้องกระโดดสิ วิ่ง เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเค น้ำมูกนะ ยายเปิดหน้ากล้องไหม ไม่อยากให้ไม่ให้เปิดเนาะเปิดทำไมอ่ะมันแบบมันบังอ่ะ ฟินนี่หว่า สี่เหรอไม่ไม่ไม่ แบ่งทำไม เบียเบียปื๊ด ว้าว ทำไม้ติ๊กแม่งมีไส้นะ เฮ้ย ถ้าอยากให้ผมสอนเล่นก็ ใครเล่นมาครับพี่อีไม่เป็นเล่นแต่ในคอมเป็นก็ ผมจะสอนนะ สอนที่ไหนล่ะตอนนี้ผมสอนเล่นนะ ทำชาไหมนี่ไหม ทำเพื่อ
ห้าแผลห้าหมื่นวะนะ
ตุ๊ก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  โอเคเราจะไปตะลุยกันดีกว่า ไม้
อ๋อมันเล่นตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
ต้องหาไม้ ว้าวว้าว
ได้มันเบิ่งอยู่ผู้ชายได้ ผู้หญิงได้คนหนึ่งผู้ชายสองคน
ว้าว ไหนวะ เฮ้ยหิว ช่างแม่งไงก็ไม่กินแล้ว
เสื้อแดงบ่ได้เนี่ยอีสุดแดงบ่ได้ แต่อีสุดสีนั้น
นี่
ผู้ชายพันไถคนไหน
ตีตีตี อืม
ก็เลยดิ
อืม อืม
ฮะ
อืม แต่กูหิวอ่ะไม่หาย วิ่งโอ้วิ่งสี่หา วิ่งสิครับรอหาอะไรล่ะ แต่กูหิวอะ ว้าว นอนดีกว่า นอนสบายๆกินไก่กัน อร่อย อิ่มท้องว่ะ ว้าว ใช่ ฮ่า อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ต้นไม้ เบียเบียบ้าเซอเนี่ยมันประหยัดมากเลย อือหือ ห้าอัน ไม้ดาอู ไม้สติ๊กโอเค เฮ้ยหมูหวัดดี นอน โอเค ตื่นทันที ไม่สบายนะครับผม ที่บอกไป ไก่ โอ้เจ็บ พ่อแม่ง เราต้องเอาหินด้วยนะจำเป็นด้วย โอ้ โอเค คือมัน กูจะเปิดกล้องทำไมเนี่ย เออว่ะเปิดกล้องทำไมวะ มันบังนะเนี่ยบังไหมบังไหมโอเคเดี๋ยวคราวหน้ากูจะไม่เปิดไง แม่งบังชิบหาย กระตุกด้วยนะ โอเค แบแบบาซา จำไว้ครับห้ามเกิน ซึ่งนี้จะสั้นนะสั้นมาก เช้าแล้ว เช้าได้ไงดีกว่า ไปกระโดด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  อุ้ยหิวข้าว หิวข้าวมาก หิวข้าวเอ้ย ไม้ ไม้เฮียอะไรล่ะ วาร์ปเลยครับของเราครับ บันไดไม่จำเป็น หีบก็ไม่จำเป็น หายไม่จำเป็น ต่อไป เหล็ก <coughs> แต่มันไม่ทำอะไรเลย กูว่า นี่ นอนเล่นแม่งเลยนะหมดไส้ โอเค ทำป้ายประกาศ My fucking home จะเผาอะไรต่อเดี๋ยว เออว่ะฟินสามารถเผาได้ไหม เอาฟินสักบอก เฮ้ยหายโอ้ย ฟินไม่สามารถเผาได้ งั้นเดี๋ยวมาทำไม เนาะ แบแบบัสโซ นอนไม่ได้สบายอยู่นั่น ไม่ให้บอกมึงปัก เมื่อนะ เฮ้ยมันเก็บท็อปมาแล้ว โอเคนะ มันก็ออกตะลุยโลกกว้างได้เลย เฮ้ย Enderman ลาวาวะนึกว่าลาวาที่แท้ก็ท้อกูได้ กินเนื้อหมูมานาน เหลือข้าหมู หมูมันหายาก ต้องฆ่าหมูสักหน่อย มาสิ เฮ้ยอย่าตกจ้าอย่านะอย่านะอย่านะอย่าหมูอย่า อย่าอย่าอย่า ตีครั้งมึงจะตกไหม เฮ้ยเฮ้ยหมูหมู หมู อย่าตก มึงจะตกหาพ่อมึงเหรออย่าตกตกตก เจ๋แต่ดูเว้ยไปเนื้อหมูไหมเมา เฮ้ยไม่ได้ What the fuck เฮ้ยบั๊กไปเนี่ย What the fuck เลย What the fuck เก่งแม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 งกูไม่ได้ ได้แต่ได้แต่เวลอะ Minecraft เนี่ย ดูมาเพื่ออะไรวะ ทำป้ายดีกว่า เอออย่างไว ไม่ก็ทำปุ่ม มีปุ่มไหม ไม่ทำปุ่ม สลัดไม่ทำปุ่ม ไม่มีปุ่มเลยเหรอโอ้ไม่มีปุ่มเซ็ง ป้ายอะไรวะ เอาป้ายมาแทนท้อนี่แหละดินไม่จำเป็นเลย อันนี้ผมไปดูเอ่อ หนังสั้นมานะหนังซึ้งโคตรซึ้งน้ำตาจะไหลโอเค My fucking home นะ โอเคงั้นก็พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ครับ ครับ